สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับพริกที่สวนเก่านะครับที่กำลังติดดอกออกผล ครับหลังจากที่ผมก็ได้ทำชุดใหม่โดยการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ฉีดพ่นพวกธาตุอาหารเสริมทางใบนะครับพวกโปรตีน นะครับพวก แร่ธาตุต่างๆนะครับ แล้วก็แคลเซียมนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับเพื่อ ช่วยในการนะครับผสมเกสรครับ ติดดอกออกผลเลี้ยงดอกเลี้ยงเม็ดอ่อนผลอ่อน ไปด้วยนะครับแล้วก็ปุ๋ยทางใบพวก เอ็น พี เค นะครับเป็นพวก ตัวกลางสูง ครับฟอสฟอรัสสูงแล้วก็ พวก สูตรเสมอนะครับสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้านะครับ ไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับเป็นโบลอนนะครับนะครับที่จะนำมา ผสมนะครับ เสริมกับ แคลเซียมนะครับ โดยการผสมใช้เองนะครับไม่ได้ซื้อเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมา ใช้นะครับผม จะเน้นซื้อพวก วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบ มาผสมใช้เองนะครับเนื่องจากราคาถูก นะครับแล้วมันก็สนุกด้วยนะครับนะครับ เวลาเราทำเองนะครับ อะไรก็ตามนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอะไรก็ตามที่ถ้าได้ทำเองนะครับมันก็จะสนุก มีความสนุกนะครับผม นะครับ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็สนุกนะครับผมนะครับมันท้าทาย นะครับ เอาไปดูนะครับว่าผมจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมไปดูด้วยกันนะครับผม เอ่อผมได้เตรียมน้ำมาในถังนะครับยี่สิบลิตรโดยประมาณนะครับผมนะครับ แล้วก็นี่คือน้ำเปล่านะครับที่ผม ครับเตรียมมาต่างหากประมาณหนึ่งแก้วนะครับ หรือประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็น แคลเซียมนะครับปุ๋ยแคลเซียมนะครับ มีแคลเซียมอยู่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับแล้วก็ ไนโตรเจนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม ผมจะตักใช้ช้อนนะครับช้อนแกงนะครับตักเอา สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับหรือแคลเซียมไนเตรตนะครับ ตักเอา ประมาณ สองช้อนแกงนะครับลงมาผสมกับน้ำน้ำเปล่าที่เตรียมไว้นะครับ นะครับ ตักยากนิดนึงนะครับมือเดียว นะครับอีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับเพราะว่าขากล้องผม เจ๊งไปแล้วนะครับก็เลยยุ่งยากนิดนึงนะครับ กาวเลยนะครับนะครับสองช้อนแกงนะครับลงมาผสม กับน้ำ เปล่านะครับที่เตรียมไว้นะครับก็คนๆให้ละลายเข้ากัน นะครับอันนี้ละลายง่ายนะครับผมนะครับ ละลายง่ายนะครับ นะครับ พอละลายหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมาตักเอานะครับ เอ่อนี่คือนะครับ เป็นเขาเรียกกรดบอริกนะครับ หรือชื่อมันก็คือโซลูบอลนะครับหรือโบรอนนะครับ หรือโบรอนนะครับธาตุโบรอนนั่นเองนะครับ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งกิโลกรัมอันนี้ราคาแค่ หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาทนะครับ รวมค่าขนส่งก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ นะครับถูกมากเลยนะครับหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ เวลาใช้ไม่ได้ใช้มากนะครับเพราะว่ามันเป็น กรดบอริกเข้มข้นนะครับ หรือว่าโบรอนเข้มข้นนะครับ เวลาใช้ก็ ใช้ช้อนแกงนี่แหละนะครับ ตักเอานะครับ ใช้ช้อนแกงตักเอา นะครับ ควรจะหาภาชนะใส่นะครับเป็นขวดพลาสติก ก็ได้นะครับ ใช้ช้อนแกงตักเอาแค่ นะครับ หนึ่งในสี่ของช้อนแกงนะครับหนึ่งในสี่ นะครับไม่ต้องใช้มากนะครับหนึ่งในสี่ของช้อนแกง นะครับลงไปละลายพร้อมกับ แคลเซียมนะครับ ลงไปละลายพร้อมกับแคลเซียม นะครับ คนๆนิดนึงนะครับมันก็จะละลายหมดนะครับ จากนั้นก็เทใส่ในถัง นะครับถังฉีดพ่นนะครับที่เราเตรียมมานะครับจากนั้นนะครับผมก็ตักน้ำมาอีกนะครับ ครับนิดนึงนะครับไม่เยอะนะครับ เพื่อที่จะนำมาละลาย ผงฟูวิกนะครับ นะครับก็ตักเอา ไม่เยอะเหมือนกันนะครับเอาสัก ครึ่งช้อนแกงนะครับ ผงฟูวิก ครึ่งช้อนแกงนะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ เป็นผงฟูวิก นะครับกรดฟูวิก ครับซึ่งเป็นกรดอินทรีย์นี่แหละนะครับกรดอินทรีย์ ที่ขุดได้จากเหมืองนะครับเหมืองใต้ดิน เหมืองถ่านหินแหละนะครับ นะครับกรดฟูวิก หรือจะเป็นกรดฮิวมิกก็ได้นะครับ ผงกรดฮิวมิกก็ได้นะครับ ใช้ เพื่อนำไป จับรวมกับ แร่ธาตุอาหาร นะครับ จับกับแร่ธาตุอาหารเพื่อที่จะนำไปปลดปล่อย หรือถูกดูดซึมเข้าสู่ใบพืช ปากใบพืชได้ง่ายนะครับนะครับ ช่วยให้การ ใช้ธาตุอาหารนะครับเป็นไปอย่าง สมบูรณ์นะครับผมนะครับ นี้เราสามารถที่จะเติม เราสามารถที่จะ ผสมกรดอะมิโนลงไปด้วยกันได้นะครับ นะครับ ซึ่งกรดอะมิโนสามารถผสมได้กับทุก ปุ๋ยนะครับทุกปุ๋ยทุกอาหารเสริม ทุกยาฆ่าแมลงนะครับสามารถผสมกรดอะมิโนลงไปได้นะครับ นะครับไม่ ไม่ทำปฏิกิริยาแต่อย่างใด นะครับ สามารถเข้ากันได้ดีนะครับ แล้วก็ ช่วยให้เป็นประโยชน์นะครับ ต่อพืชได้ดีนะครับ นะครับตักเอาประมาณนี้แหละนะครับครึ่ง ครึ่งถึงหนึ่งช้อนแกงนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร เนี่ยนะครับ ผงกรดอะมิโนนะครับ ผงกรดอะมิโนหรือโปรตีนนั่นแหละนะครับ ซึ่งกรดอะมิโนก็มีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดชนิดนะครับในนี้นะครับในผงกรดอะมิโน นะครับเป็นโปรตีน สูงเลยนะครับนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกรดอะมิโน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเพิ่ม กรดอะมิโนให้กับ พืชนะครับพืชจะได้นำไปใช้ ในการสร้างดอก นะครับสร้างดอกสร้างเม็ด นะครับช่วยให้พริกติดดอกติดผลดก เม็ดใหญ่นะครับ ดอกสมบูรณ์ไม่ร่วง นะครับเพราะว่าพริกที่มีอายุมากนี่ยิ่งต้องการ ใช้มากนะครับนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่อากาศแปรปรวนนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับช่วงนี้ก็อากาศก็แปรปรวน มากเลยนะครับนะครับจากนั้นนะครับก็ นำไปเทใส่ถังนะครับเทรวมกันนะครับ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใส่พวก น้ำยาล้างจานนะครับเพื่อทำให้ เพื่อทำให้น้ำแผ่กระจายนะครับต้องใส่น้ำยาล้างจานลงไปด้วยทุกครั้งนะอย่าลืมนะครับ อันนี้ผมก็ชอบลืมเหมือนกันนะครับ เคยมักเตือน คนอื่นนะครับแต่ตัวเองมักลืมบ่อยๆเหมือนกันนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับ ก็ปิดฝานะครับปิดฝาดีๆครับเขย่าเขย่า แล้วก็นำไปฉีดพ่นได้นะครับ นะครับ เขย่าเขย่านำไปฉีดพ่นได้นะครับนะครับ สามารถที่จะฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ ช่วงแดดอ่อนๆนะครับ นะครับ ตั้งแต่เช้าถึงไม่เกินสี่โมงเช้านะครับ ส่วนตอนเย็นนะครับก็สามารถฉีดได้เหมือนกันนะครับนะครับ ไม่ได้จำกัดแต่เฉพาะช่วงเช้านะครับ สามารถฉีดตอนเย็นได้ด้วยนะครับ นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ไม่มีเวลา ว่างในตอนเช้าก็ ฉีดช่วงเย็นได้นะครับนะครับ ฉีดช่วงเย็นได้นะครับ แต่ว่าตอนเย็นก็จะ เป็นประโยชน์ได้ช้ากว่าตอนเช้านะครับเนื่องจาก ปากใบเปิดน้อย นะครับแล้วก็ กว่าจะเจอแสงแดดก็ต้องรอหลายชั่วโมง นะครับ สู้ช่วงเช้าไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถฉีด ช่วงเย็นได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำนะครับ การใช้ โบลอนนะครับโบลอนผง นะครับ เพื่อทำให้พริกติดปอกออกผลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ